สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในตำนานอุรังคธาตุได้กล่าวถึงพญานาคในตอนหนึ่งว่า มีพญานาคสองตนชื่อพญาสุวรรณนาค และพระยาสุทโธนาค ทั้งสองนาคได้ครอบครองหนองแสโดยอยู่คนละส่วน ครั้นนานวันเข้าพญานาคทั้งสอง ก็เกิดขัดข้องหมองใจกัน ในเรื่องแบ่งปันอาหาร เข้าตำราว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ นาคทั้งสองจึงก่อสงครามต่อสู้กัน ต่างฝ่ายต่างก็มีลูกน้องเป็นจำนวนมาก ใช้เวลาในการต่อสู้ นานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เป็นเหตุให้เดือดร้อนไปทั้งสามภพ ทั้งภพบาดาลภพมนุษย์และภพสวรรค์ การสู้รบของพญานาคทั้งสอง ไม่มีทีท่าว่าจะจบลง ก็เลยเดือดร้อนถึงพระอินทร์ พระอินทร์จึงได้เสด็จไปยังหนองแส ทำหน้าที่เป็นกรรมการกลาง เสร็จแล้ว จึงตั้งกติกาให้พญานาคทั้งสองแข่งขันกัน โดยให้ขุดแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน ใครที่ขุดถึงทะเลก่อน พระอินทร์ก็จะมอบปลาบึกให้เป็นรางวัล ในที่สุดก็ปรากฏว่า พระยาสุทโธนาคเป็นฝ่ายชนะ จึงเป็นผู้ได้ปลาบึก เอามาไว้ที่แม่น้ำโขงแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นปลาบึก จึงปรากฏว่ามีเพียงในแม่น้ำโขงเพียงแห่งเดียวเท่านั้นในโลก นอกจากนี้พระยาสุทโธนาค ยังได้ร้องขอเอาปากปล่องประตูทางขึ้นลงต่อพระอินทร์เพื่อติดต่อกับเมืองมนุษย์และสวรรค์ไว้สามแห่ง ปากปล่องพญานาคแห่งที่หนึ่ง อยู่ที่บริเวณพระธาตุหลวงใจกลางกำแพงนครเวียงจันทร์ประเทศลาว บางตำนานก็เล่าว่าบริเวณใต้ฐานพระธาตุหลวง จะมีลักษณะเป็นปากปล่อง มีโพรงลึกเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ลงไปใต้ดิน ซึ่งต่อมาทางลาวได้สร้างพระธาตุครอบเอาไว้ ปากปล่องพญานาคแห่งที่สอง อยู่บริเวณดอนจันทร์ของประเทศลาว ดอนจันทร์เป็นเกาะขนาดใหญ่กลางแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ผู้คนลุ่มน้ำโขงแถบนี้เชื่อว่าบริเวณหาดดอนจันทร์มีประตูพญานาคที่พระยาสุทโธนาคร้องขอไว้อีกแห่งหนึ่ง ปากปล่องพญานาคแห่งที่สามอยู่ที่เมืองคำชะโนด ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คำชะโนดมีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่โผล่ขึ้นกลางน้ำ ทั่วอาณาบริเวณคำชะโนด มีต้นไม้ลักษณะประหลาดชนิดหนึ่งเกิดขึ้นเต็มบริเวณ ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าต้นชะโนด จากหลักฐานข้อมูล ลักษณะของต้นไม้ชนิดนี้ได้รับการยืนยันว่า มีอยู่เฉพาะที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นในโลก ต้นชะโนดมีลักษณะคล้ายกับต้นมะพร้าว ต้นหมาก และต้นตาลผสมกัน แต่มีขนาดเล็กกว่าต้นตาล ลำต้นเท่ากับต้นมะพร้าว มีกาบห่อหุ้ม ตามกาบรอบต้นจะมีหนามยาวแหลมคม น่าเกรงขาม เมื่อยามต้นชะโนดต้องลม จะมีเสียงวืดวืดบือบือ ฟังแล้วน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก บริเวณด้านในของเกาะคำชะโนด มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือปล่องพญานาคปรากฏอยู่ในนั้น วังนาคินคำชะโนดแห่งนี้ปรากฏตำนานลี้ลับและเรื่องราวมหัศจรรย์มากมายให้กล่าวขาน ตามตำนานเล่าว่าพระอินทร์ให้พระยาสุทโธนาคมาตั้งบ้านเรือนอยู่ในถิ่นนี้ ซึ่งมีต้นชะโนดขึ้น และพระอินทร์ก็ได้กำหนดไว้ว่าในหนึ่งเดือนเมื่อถึงข้างขึ้นสิบห้าวัน ให้พระยาสุทโธนาคกลายร่างเป็นมนุษย์ พระยาสุทโธนาคเมื่อกลายร่างเป็นมนุษย์ก็มีชื่อเรียกว่า เจ้าพ่อพระยาศรีสุทโธ มีวังนาคินคำชะโนดเป็นถิ่นพำนัก ส่วนอีกสิบห้าวันในข้างแรม พระอินทร์กำหนดให้พระยาสุทโธนาคและบริวารกลายร่างเป็นนาค เมื่อพระยาสุทโธนาคกลายร่างเป็นนาค มีชื่อเรียกว่าพญานาคราชศรีสุทโธ และให้อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ชาวบ้านที่ทำมาหากินอยู่ในละแวกนั้นก็มักจะพบเห็นสิ่งประหลาดในมิติลี้ลับอยู่เสมอ เช่น เห็นชาวเมืองชะโนดไปเที่ยวงานบุญบ้าง เห็นผู้หญิงไปยืมเครื่องมือทอผ้ามาจากชาวบ้านบ้าง หรือบางครั้งชาวเมืองเอ่อชะโนดก็จัดงานบุญประจำปี และว่าจ้างเอาภาพยนตร์เข้าไปฉายที่กลางเมืองชะโนดก็เคยมีมาแล้ว แล้วก็ไปที่กล่าวขานกัน จนหน่วยฉายหนังเร่เมืองอุดรเนี่ยหวาดผวาไปตามๆกัน หรือแม้เวลาที่เกิดน้ำท่วมใหญ่บริเวณรอบๆตัวเกาะเมืองชะโนดก็ยกตัวลอยขึ้นทั้งเกาะ น้ำจึงท่วมไม่ถึงตัวเกาะคำชะโนด ครั้นเมื่อเวลาน้ำลดตัวเกาะก็จะลดลงเหมือนเดิม เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก คำชะโนดแห่งนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าปล่องพญานาค เคยมีคนนำไม้ไผ่ลำยาวๆสามต้นมาต่อกัน แล้วก็หยั่งลงไป ปรากฏว่า มันมันไม่ถึงพื้นเลย แต่แปลกที่ว่า เมื่อโยนเหรียญลงไปแล้วเนี่ยจะมองเห็นเหรียญได้หมด ซึ่งน้ำเนี่ยมันใสมาก ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าพญานาคเนี่ยได้ออกมาจากปล่องนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เชื่อถือกันว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของพญานาคใต้บาดาล บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีลักษณะเป็นบ่อน้ำตามธรรมชาติ บ่อน้ำแห่งนี้มีเรื่องเล่ากันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บางท่านลองมาทำการอธิษฐานเสี่ยงสัตว์บารมี บ่อน้ำแห่งนี้มีเรื่องเล่ากันว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ บางท่านลองมาทำการอธิษฐานเสี่ยงสัตว์บารมีว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ โดยลองอธิษฐานให้น้ำภายในบ่อเปลี่ยนสีเป็นสีต่างๆ ก็ปรากฏว่า น้ำภายในบ่อแห่งนี้สามารถเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีแดงได้ตามอธิษฐานจริงๆ ความโด่งดังความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของบ่อแห่งนี้ จึงทำให้ผู้คนทุกชนชั้นนำน้ำภายในบ่อไปรักษาโรคไปดื่มไปอาบไปบูชาไว้ภายในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและครอบครัว มีหลายรายที่นำน้ำภายในบ่อนี้ไปรักษาอาการเจ็บป่วยของตน หรือของผู้อื่นก็ปรากฏเป็นอัศจรรย์ว่าเขาเหล่านั้นสามารถหายจากอาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งๆ ทที่บางโรคนั้นแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่สามารถจะรักษาได้ หรือเป็นเรื้อรังมานานแม้รักษาเท่าใดอาการก็ไม่เคยทุเลา ก็ลองนำน้ำภายในบ่อนี้มาใช้ดูก็ปรากฏว่าโรคที่เรื้อรังมาแต่เดิมกลับสามารถหายได้อย่างไม่คาดฝันมาก่อนเลย ความอัศจรรย์จากบ่อน้ำแห่งนี้ยังมีอีกมาก คือระดับน้ำในสระนั้นสามารถขึ้นลงได้เช่นเดียวกันกับระดับน้ำในแม่น้ำโขง ประการต่อมาคือยามที่มีบั้งไฟพญานาคบางครั้งก็จะมีลูกไฟลอยขึ้นมาจากสระน้ำแห่งนี้เช่นเดียวกัน สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านมานักต่อนักแล้ว อีกประการหนึ่ง คือที่สระน้ำแห่งนี้จะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาคล้ายว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างหายใจอยู่ใต้น้ำ ชาวบ้านเชื่อว่า พญานาคท่านหายใจออกมา ขอบคุณครับที่ติดตาม ลุงสอน Channel ช่องสาระบันเทิงหลากหลายรูปแบบ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ